เชฟชุมพลแจ้งไพรกับงานใหญ่ล่าสุด เอเปก สองพันยี่สิบสอง
ปลื้มใจที่ได้ ได้รับมอบโอกาส ในการรังสรรค์อาหารให้ผู้นำสิ่งสำคัญที่สุดในครั้งนี้นะครับก็อยากจะบอก ให้ทั่วทั้งโลกนั้นรู้ว่าประเทศไทยของเรานั้น เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอย่างไร ประเทศไทยพร้อมจะเป็นครัวของคนทั้งโลกครับ
เส้นทางการฝึกฝนฝีมือของเชฟชุมพลต้องผ่านพัฒนาหาความรู้อย่างยาวนาน จากพื้นฐานครอบครัวเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยเก่าแก่ชื่อสงวนศรีซึ่งเชฟชุมพลเติบโตมาจากก้นครัว ชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนตอนอายุ สิบแปด ได้ไปทำงานร้านอาหารไทยในต่างประเทศจนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากนานาชาติ เชฟชุมพลแจ้งไพรคร่ำวอดในวงการอาหารไทยที่สามารถอธิบายถึงเอกลักษณ์ของอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานในแง่มุมต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการแฟนพันธุ์แท้อาหารไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับเลือกเป็นสุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยในรายการเชฟกระทะเหล็กในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากความสามารถดึงรสชาติเฉพาะตัวของวัตถุดิบและสมุนไพรไทยชนิดต่างๆนำมารังสรรค์เป็นอาหารแต่ละจานได้อย่างมีเสน่ห์และลงตัว
ผู้ชนะก็คือ เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
ล่าสุดเชฟชุมพลได้นำประสบการณ์การทำอาหารไทยในระดับกูรูมาเปิดร้านอาหารไทยตามฝันของตัวเองใจกลางย่านทองหล่อในชื่อร้านอาหาร การันตีด้วยคุณภาพระดับมิชลินสตาร์สองดาวสองปีซ้อนคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงพม.จับมือเชฟชุมพลร่วมสร้างเชฟอาหารไทยมุ่งสู่อาชีพรายได้มั่นคงให้กลุ่มเปราะบางพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวในโครงการสร้างเชฟอาหารไทยมืออาชีพบายพม.ผู้สมัครในรอบแรกมีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน มีคนจบหลักสูตรเพียง สี่สิบสอง คน หลายคนกำลังจะไปแสดงฝีมือเป็นเชฟมืออาชีพในต่างประเทศจะไปประกาศความยิ่งใหญ่ของอาหารไทยให้โลกรับรู้
ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ผมเองได้รับตำแหน่งนี้ก็จะช่วยนำเสนอวัตถุดิบของเมืองไทย ที่มีคุณภาพให้กับชาวโลกรู้จักมากขึ้นนะครับ
นี่คือตัวอย่างบุคคลผู้สร้าง Soft Power ของประเทศไทย สร้างชื่อเสียงอาหารไทยไปยังชาวต่างชาติ สร้างความมั่นคงของชีวิตให้กลุ่มเปราะบางด้วยอาหารไทย เชฟชุมพลแจ้งไพร ผู้เสียสละเพื่อสังคม